แมลงตัวเล็กสามตัวที่ไม่เด่นอาศัยอยู่เงียบๆมาเป็นเวลาสองปีครึ่งทุกคนคิดว่าพวกเขาก็แค่สิ่งมีชีวิตเล็กๆที่ไม่สำคัญแต่ฉันยอมแพ้โอกาสในการทำสัญญามังกรทองกลับมือเก็บแมลงเหล่านี้ทั้งหมดเข้ามาอยู่ในอำนาจของฉันทุกคนในตระกูลต่างหัวเราะเยาะฉันว่าฉันเป็นคนโง่ที่มีปัญหาทางความคิดแต่พวกเขาไม่รู้เลยว่าฉันไม่เพียงแต่ตื่นขึ้นมาเป็นผู้นำอาชีพที่หายากแต่ยังเปิดใช้งานระบบภัยพิบัติของแมลงที่แข็งแกร่งที่สุดไม่เพียงแต่สามารถเร่งการฟักตัวของแมลงแม่ด้วยทองคำฟักไข่แมลงใหม่ยังสามารถพัฒนาเผ่าแมลงเพื่อเพิ่มพลังต่อสู้พร้อมกันนั้นยังมีพื้นที่สำหรับสัตว์อสูรที่ไม่มีข้อจำกัดเพียงแค่ฉันสามารถพัฒนาได้อย่างมั่นคงก็สามารถสร้างความสำเร็จในโลกจริงของภัยพิบัติแมลงขณะที่ฉันรู้สึกดีใจเกี่ยวกับระบบของตัวเองจู่ๆก็มีเสียงคำรามของมังกรที่ชัดเจนดังขึ้นนี่คือสัญญาณจากลูกพี่ลูกน้องซูอยู่หานที่ฉันกดดันอยู่สัญญาณที่บ่งบอกว่าทำสัญญากับมังกรน้อยสำเร็จฉันรีบวิ่งไปทางเสียงนั้นไม่ผิดจากที่คิดเธอกำลังยืนอยู่กับอายาลงที่มีลมหายใจเย็นเฉียบยืนใกล้ชิดกันคุณปู่ที่อยู่ข้างๆชัดเจนว่าเขาพอใจกับการแสดงของซูอยู่หานมากสีหน้าของเขาอ่อนโยนแต่แฝงไปด้วยความภูมิใจเล็กน้อยอายาลงของซูอยู่หานเข้ากันได้อย่างลงตัวกับเขาแต่สัญญาของฉันกลับแตกต่างจากเกียรตินี้โดยสิ้นเชิงฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงสัตว์สัญญาของตัวเองได้การขายล่วงหน้าของสัญญาคือแมลงสามตัวแมลงเสือแมลงมีดและแมลงโลกแม้ว่าฉันจะรู้ถึงพลังและศักยภาพของพวกเขาแต่ในสายตาของครอบครัวนี่ชัดเจนว่าไม่ได้ถูกมองว่าเป็นพลังที่สามารถฟื้นฟูสู่ได้เมื่อเปรียบเทียบกับอายาลงที่ซูอยู่หานทำสัญญาแมลงเหล่านี้ในการขายล่วงหน้าดูเหมือนไม่มีค่าถึงขั้นถูกดูถูกจากบางคนอคติของครอบครัวชัดเจนการจัดสรรทรัพยากรก็มีแนวโน้มที่จะเอียงไปทางผู้ที่ถูกคาดหวังสูงดังนั้นครอบครัวจึงตัดสินใจดังนั้นครอบครัวจึงตัดสินใจที่จะให้ความสนใจทั้งหมดไปที่ซูอยู่หานแม้กระทั่งเตรียมผลไม้เลือดมังกรอันมีค่าให้เขาหวังว่าอารมณ์ของเขาจะสามารถพัฒนาสายเลือดได้จากสิ่งนี้ในอนาคตจะพัฒนาเป็นมังกรแท้ที่แข็งแกร่งกว่าการปฏิบัติเช่นนี้ในครอบครัวมีเพียงซูอยู่หานเท่านั้นที่สามารถเพลิดเพลินกับมันแต่สำหรับเรื่องนี้แม่กลับมีความไม่พอใจมาตั้งแต่ก่อนแล้วอย่างไรก็ตามคำถามของเขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงท่าทีของคุณปู่ในสายตาของเขาการลงทุนทรัพยากรใดๆในตัวฉันถือเป็นการสูญเปล่าความเฉยเมยและท่าทีที่ไม่ปราณีของคุณปู่ทำให้ฉันเข้าใจอย่างถ่องแท้ในสู่บ้านคนอย่างฉันไม่มีอนาคตเลยเมื่อครอบครัวได้แสดงจุดยืนอย่างชัดเจนไม่ต้องการลงทุนทรัพยากรใดๆในตัวฉันจึงตัดสินใจอย่างไม่ลังเลเลือกที่จะออกจากสู่บ้านครอบครัวเช่นนี้เมื่อไม่สามารถให้การสนับสนุนและความเคารพที่ฉันต้องการได้ดังนั้นการออกไปจึงเป็นการปลดปล่อยมากกว่าพ่อแม่ไม่ได้คัดค้านเรื่องนี้โดยเฉพาะพ่อได้ตระหนักถึงอคติในครอบครัวนี้มาเป็นเวลานานแล้วไปเถอะลูกชายข้างนอกก็สามารถสร้างโลกของตัวเองได้เช่นกันที่นี่มีหนึ่งล้านหากเจอปัญหาข้างนอกก็ยังสามารถใช้ได้ความไว้วางใจและการสนับสนุนของพวกเขาทำให้ฉันรู้สึกดีใจมากเพื่อการสอบเบต้างานระดับชาติที่กำลังจะมาถึงฉันต้องถือหนึ่งล้านนี้ไว้จริงๆจากนั้นฉันก็เปิดระบบทันทีแปลงหนึ่งล้านทั้งหมดเป็นคะแนนการใช้จ่ายแลกเปลี่ยนสำเร็จขณะนี้คะแนนการใช้จ่ายเหลือหนึ่งหมื่นเปิดแผนการขายล่วงหน้าของเผ่าแมลงของฉันแมลงแม่หนึ่งกรอกแมลงแม่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์อูใช้คะแนน หนึ่งพัน ความเร็วในการผลิตคือหนึ่งตัวทุกสามชั่วโมง เพิ่มความเร็วในการผลิตเป็นหนึ่งตัวทุกสองชั่วโมงแมลงแม่สองมีดความเร็วในการผลิตหนึ่งตัวทุกสามชั่วโมงอัปเกรดเป็นหนึ่งตัวทุกชั่วโมงผลิตได้ห้าตัวความเร็วในการผลิตคือหนึ่งตัวทุกสามชั่วโมงใช้คะแนน หนึ่งพัน สามารถเพิ่มความเร็วในการผลิตเป็นหนึ่งตัวทุกสองชั่วโมงแมลงแม่สามสุนัขจิ้งจอกความเร็วในการผลิตคือหนึ่งตัวทุกหกชั่วโมงใช้คะแนน หนึ่งพัน คะแนนสามารถเพิ่มความเร็วในการผลิตเป็นหนึ่งตัวทุกห้าชั่วโมงมองดูข้อมูลบนแผงฉันตัดสินใจทันทีแมลงแม่แต่ละตัวลงทุนรวม สามพัน คะแนนเพื่อเพิ่มความเร็วในการผลิตของพวกมันซึ่งหมายความว่าหลังจากสามวันจำนวนการจองล่วงหน้าของฉันสามารถถึงหนึ่งร้อยตัวและผู้นำของฉันพรสวรรค์สามารถเพิ่มพลังการต่อสู้ของกองทัพแมลงได้อย่างมากสามวันผ่านไปอย่างรวดเร็วที่สนามเด็กเล่นของโรงเรียนมัธยมเฉินนักเรียนต่างก็อวดการจองสัญญาของพวกเขาหนุ่มเศรษฐีที่ชื่อเจ้าอู่กำลังอวดการจองของเขาฉันทำสัญญากับเสือเขี้ยวดาบพันสูงการทดสอบในแผนที่ภายในครั้งนี้ฉันต้องสามารถติดอันดับสามอันดับแรกได้เขาดูหยิ่งผยองมากค่าพันของสัตว์อสูรก็สูงจริงๆค่าพันยิ่งสูงพลังการต่อสู้ของสัตว์อสูรก็ยิ่งแข็งแกร่งแม้ว่าเราที่เพิ่งตื่นขึ้นเป็นอาจารย์สัตว์อสูรสามารถทำสัญญากับสัตว์อสูรได้เฉพาะระดับเหนือธรรมชาติและต่ำกว่าแต่สัตว์อสูรรอย่างมังกรน้ำแข็งของซูยูหานเพียงแค่เติบโตถึงระดับจิตวิญญาณก็เพียงพอที่จะทำให้ผู้ควบคุมสัตว์อสูรคนอื่นกลัวนี่คือเหตุผลที่ตระกูลซูให้ความสำคัญกับเขามากอย่างไรก็ตามฉันเชื่อว่าเพียงแค่สัตว์เลี้ยงของฉันมีจำนวนมากพอก็จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญฉันยืนอยู่ท่ามกลางฝูงชนใจสิบเจ็ดแผงระบบโปร่งใสปรากฏขึ้นต่อหน้าฉันตอนนี้ฉันมีสัตว์เลี้ยงโล่เจ็ดสิบแปดตัวและมีด้วงมีดเจ็ดสิบแปดตัวและด้วงเสือยี่สิบห้าตัวยังมีเวลาอีกสองชั่วโมงก่อนที่ดันเจี้ยนจะเปิดแม่แมลงยังสามารถฟักไข่ได้อีกหนึ่งรอบมีแมลงใกล้เคียงสองร้อยตัวที่เปิดให้จองตามจำนวนนี้การทดสอบครั้งนี้ไม่มีปัญหาแม้ว่าค่าพันของแมลงเหล่านี้จะไม่สูงแต่ได้เปรียบในด้านจำนวนบวกกับพรสวรรค์ในการจองของฉันยังสามารถเพิ่มพลังต่อสู้ให้กับการจองทั้งหมดได้ ศูนย์จุดสอง เท่าการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณนี้จะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพจะเป็นข้อได้เปรียบที่ใหญ่ที่สุดของฉันขณะที่ฉันกำลังคิดเกี่ยวกับกลยุทธ์การต่อสู้หลังจากเข้าสู่ดันเจียนเจ้าอูเดินเข้ามาหาฉันอย่างกระทันหันซูหมิงได้ยินมาว่าคุณทำสัญญากับสัตว์อสูรเผ่าแมลงและยังถูกซูบ้านไล่ออกมาเสือเขี้ยวกรามของฉันสามารถเหยียบตายได้ในครั้งเดียวถ้าคุณเรียกฉันว่าพี่เสือ บางทีฉันอาจจะช่วยคุณในแค่แมวตัวน้อยของคุณยังกล้ามาอวดในหน้าฉันอีกซูหมิงคุณกำลังหาความตายจริงๆในบันทึกฉันจะทำให้คุณฆ่าสัตว์อสูรไม่ได้แม้แต่ตัวเดียวเจ้าอูกัดฟันจ้องมาที่ฉันนิ้วของเขาเกือบจะจิ้มเข้าที่หน้าฉันฉันขี้เกียจที่จะพูดคุยกับเขาอีกแค่รอให้เขาอับอายในบันทึกและในขณะนั้นผู้บริหารโรงเรียนเดินขึ้นไปบนเวทีผู้อำนวยการยืนอยู่หน้ามิเตอร์เสียงเริ่มต้นการกล่าวเปิดเพื่อนนักเรียนผ่านมาแล้วสามวันตั้งแต่ทุกคนตื่นขึ้นมามีพรสวรรค์ ในปีนี้นักเรียนของโรงเรียนมัธยมปลายชิงเซินจำนวนผู้ที่ตื่นขึ้นมามีพรสวรรค์ถึง สี่ร้อยสิบเอ็ด คนทำลายสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ในหมู่พวกเขายังมีผู้ที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับพรสวรรค์ที่หายากเช่นนักเรียนซูอยู่หานจากห้องหกชั้นมัธยมปลายปีที่สามตื่นขึ้นมาพร้อมกับพรสวรรค์ในการพูดภาษามังกรและทำสัญญากับมังกรระดับรองชนิดปีกน้ำแข็งได้สำเร็จ วันนี้ทุกคนจะไปยังแผนที่ภายในเพื่อทำการฝึกฝนการต่อสู้จริงครั้งแรก โรงเรียนยังจะมอบรางวัลให้กับผู้ที่มีผลงานดี ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งจะได้รับยาบริสุทธิ์เลือดหนึ่งขวด อันดับที่สองและสามจะได้รับเงินรางวัลแปดแสนและห้าแสนหยวนตามลำดับ เมื่อได้ยินรางวัลนี้ นักเรียนต่างตื่นเต้นกันอย่างมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งยาบริสุทธิ์เลือดนั้น มีมูลค่ามากกว่าสามล้าน สามารถบริสุทธิ์เลือดในร่างกายที่ทำสัญญาได้ ของล้ำค่าขนาดนี้ แม้แต่สู่บ้านก็ยังยากที่จะได้มา ไม่คิดเลยว่าโรงเรียนจะนำมันออกมาเป็นรางวัล ทุกคนในใจต่างก็เข้าใจ รางวัลนี้แทบจะถูกเตรียมไว้สำหรับซูยูหาน หากปีกน้ำแข็งของเขาเลือดเพิ่มขึ้นอีก ความสามารถจะต้องเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน หลังจากประกาศรางวัล ฉันได้รับนาฬิกากำหนดตำแหน่งที่โรงเรียนแจก นาฬิกานี้แบ่งพื้นที่ในแผนที่ภายในออกเป็นส่วนต่างๆของสัตว์อสูรอย่างละเอียด ส่วนต่างๆ ใช้สีเหลืองเขียวน้ำเงินและแดง สีสี แสดงถึงระดับสัตว์อสูรที่แตกต่างกัน สัตว์อสูรในพื้นที่ เอส เป็นระดับหนึ่ง ครอบครองส่วนที่อยู่รอบนอกสุดของแผนที่ สิบสาม ส่วนสีเขียวคือสัตว์อสูรระดับสอง ส่วนสีน้ำเงินเป็นสัตว์อสูรระดับสาม ส่วนสีแดงคือพื้นที่ศูนย์กลางที่อันตรายที่สุด มีสัตว์อสูรระดับสี่และระดับห้าอยู่ด้วย มีแผนที่นี้ก็สะดวกมากขึ้นจริงๆ ฉันเตรียมนาฬิกาให้พร้อม กำลังเตรียมตัวออกเดินทาง แต่ในขณะนั้น มีเงารูปแบบที่คุ้นเคยเดินเข้ามาหาฉัน คือซูยูหาน ซูหมิง คุณไม่จำเป็นต้องเปรียบเทียบกับฉัน ตั้งแต่ที่คุณทำสัญญากับแมลงสามตัวนั้น ความแตกต่างของเรา ก็ได้แสดงให้เห็นที่นี่แล้ว อย่าโทษคุณปู่ที่ลำเอียง ถ้าคุณกลับไปที่บ้านซู ฉันยินดีที่จะนำทรัพยากรบางส่วนมาให้คุณ คุณก็จริงจังกับการใส่ใจฉันนะ หรือว่าฉันต้องขอบคุณคุณด้วยไหม คุณหมายความว่ามังกรของคุณ ต้องแข็งแกร่งกว่าตัวแมลงของฉันแน่ ฉันแค่เตือนด้วยความหวังดีเท่านั้น ถ้าคุณหวังพึ่งแมลงสามตัวนี้ กลัวว่าจะไม่สามารถเข้ามหาวิทยาลัยได้เลย ตอนนั้นจะทำให้ซูเสียหน้า คุณหญิงซู ฉันกับพ่อแม่ไม่ใช่คนของซูแล้วตั้งนาน ฉันจะเข้ามหาวิทยาลัยได้หรือไม่ ไม่ต้องห่วงหรอก ฟังคำของฉัน ซูยูหานมองฉันด้วยสายตาเย็นชา จากนั้นก็หันหลังออกไปโดยไม่ลังเล ฉันหัวเราะเยาะแล้วทำสัญญากับมังกรระดับกลางตัวหนึ่ง นี่มันทำให้ตัวเองคิดว่าตนเป็นตัวละครจริงๆ ฉันมีระบบอยู่ในมือ ไม่ว่าจะทำสัญญากับมังกรระดับกลางหรือมังกรราชา ก็ไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้ของฉัน เจ้าอู่ที่อยู่ไกลๆก็เห็นการทะเลาะกันเมื่อกี้ คนข้างๆเขาหัวเราะว่าซูหมิงนี่ช่างหาความตาย ซูหมิงนี่ช่างหาความตายจริงๆ กล้าทำให้ซูยูหานโกรธ ในแผนที่ภายในต้องสอนบทเรียนเขาให้ดี พี่อู่ ในทั้งโรงเรียน ไม่มีใครเหมาะสมกับซูยูหานมากไปกว่าคุณแล้ว ได้ยินเสียงพวกน้องๆที่คอยสนับสนุน เจ้าอู่ไม่ปิดบังความชอบที่มีต่อซูยูหาน ตั้งแต่เขาทำสัญญากับมังกรระดับกลาง เขายิ่งไม่มีความเกรงกลัว ฟังคำเยินยอรอบตัว เขายิ้มอย่างภาคภูมิใจ และจ้องมองมาที่ฉันด้วยสายตาที่มืดมน ดูเหมือนว่าเขากำลังคิดหาวิธีจัดการในแผนที่ภายใน ไม่นาน นักเรียนมากกว่า สามพัน คนของเรา ถูกแบ่งออกเป็นสิบทีม เข้าสู่แผนที่ภายในจากทางเข้าที่แตกต่างกันสิบทาง แผนที่ภายในนี้ถูกพัฒนาโดยเมืองหลินไห่สำหรับผู้ฝึกสัตว์อสูรหน้าใหม่ โดยเฉพาะสำหรับการฝึกฝน เวลาของแผนที่ภายในถูกตั้งไว้ที่ สิบสอง ชั่วโมง เวลาจะเริ่มนับตั้งแต่ทุกคนเข้ามาในแผนที่ภายใน เข้าสู่แผนที่ภายใน ฉันเห็นทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ทันที หญ้าสูงประมาณครึ่งเมตร ลมพัดผ่านทำให้เห็นเงาของสัตว์อสูรอย่างเลือนราง ฉันก้มมองนาฬิกากำหนดตำแหน่ง ตอนนี้ฉันยังอยู่ในพื้นที่เชสรอบนอก สัตว์อสูรที่นี่มีระดับเพียงหนึ่ง เหมาะสมกับสถานะของฉันในตอนนี้ ฉันเรียกออกมาสี่ตัวคือแมลงปีกแข็งและแมลงมีดทันที เริ่มค้นหาสัตว์อสูรในทุ่งหญ้านี้ แมลงมีดมีความเร็วสูงมาก ส่วนแมลงปีกแข็งจะรับผิดชอบการป้องกัน ไม่นาน พวกเขาก็พบกับหนูหูใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในพุ่มหญ้า แมลงมีดหลายตัวกระโดดขึ้นอย่างรวดเร็ว แสงมีดว่าแมลงปีกแข็งป้องกันการโจมตีของหนูหูใหญ่ จากนั้นแมลงมีดสองตัวจากด้านหลัง ก็โจมตีอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตาก็ทำให้หนูหูใหญ่ถูกตัดเป็นสามท่อนฆ่าหนูหูใหญ่ระดับหนึ่งได้สำเร็จ ได้ประสบการณ์เพิ่มสิบคะแนนการใช้จ่ายเพิ่มสิบมองดูข้อมูลที่ระบบแสดงขึ้น ฉันพยักหน้าพอใจ การทำงานร่วมกันดีจริงๆ การต่อสู้ครั้งนี้มีความเข้าใจที่ดี ต่อจากนั้นฉันมีความคิด นอกจากแมลงเสือ แมลงปีกแข็งและแมลงมีดที่เหลือ ก็เริ่มทำการล่าที่ทุ่งหญ้านี้ ไม่นาน ข้อความแจ้งการฆ่าสำเร็จปรากฏขึ้นอย่างต่อเนื่อง ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ระดับของฉันได้เพิ่มจากระดับหนึ่งเป็นระดับสอง นี่คือข้อได้เปรียบของเผ่าแมลง ในใจของฉันรู้สึกตื่นเต้น ประสิทธิภาพแบบนี้ไม่มีใครเทียบได้ ตอนนี้การอัปเกรดได้เร็วขึ้นแล้ว ยังคงอยู่ในพื้นที่ระดับหนึ่ง ชัดเจนว่าได้เสียเวลาไปแล้ว ฉันตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปยังพื้นที่เขียว เอส คิว สัตว์อสูรที่นั่น มีระดับเป็นระดับสอง มีประสบการณ์มากขึ้น ในขณะเดียวกัน นอกแผนที่ ผู้บริหารโรงเรียน นั่งรวมกันพูดคุยเกี่ยวกับสถานการณ์ของนักเรียน จู่ๆก็มีชายชราปรากฏตัวขึ้นต่อหน้าพวกเขา ผู้อำนวยการรีบลุกขึ้นต้อนรับ ท่านสู่เจ้าบ้านมาที่นี่ได้อย่างไร หลานสาวมีการต่อสู้จริงครั้งแรก ฉันอยู่ที่บ้านรู้สึกเบื่อ เลยมาแวะดูที่นี่ ปีนี้ซูอยู่หานทำสัญญากับสายพันธุ์มังกรน้อย ควรจะได้อันดับหนึ่งในการทดสอบครั้งนี้อย่างแน่นอน หลังจากดูดซึมยาบริสุทธิ์เลือด พลังของเธอจะสูงขึ้นอีกระดับ ผู้ที่ได้อันดับหนึ่งของทั้งเมืองเป็นที่แน่นอน ได้ยินเช่นนั้นซูเทียนหูพยักหน้าอย่างพอใจ จากนั้นนั่งที่แถวแรกของที่นั่งผู้ชม อีกด้านหนึ่งฉันได้เข้าสู่ หก เอส คิว อย่างราบรื่นแล้ว ที่นี่คือเขตแดนของสัตว์อสูรระดับสอง พอเพียงก้าวเข้าไป ฉันก็เจอกับกระต่ายยักษ์ย้ายเขี้ยวใหญ่ระดับสอง แต่เขายังไม่ทันได้โจมตี ก็ถูกกองทัพเผ่าแมลงของฉันพุ่งเข้าใส่ทันที ถูกฉีกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย ฆ่ากระต่ายยักษ์ย้ายเขี้ยวใหญ่ระดับสองได้สำเร็จ ได้ประสบการณ์เพิ่ม ยี่สิบ คะแนนการใช้จ่ายเพิ่ม ยี่สิบ กระต่ายยักษ์ย้ายเขี้ยวใหญ่เป็นสัตว์ที่อยู่เป็นฝูง ถ้าอย่างนั้นที่อยู่ของพวกมันต้องอยู่ใกล้ๆแน่นอน หาเจอแล้วค่อยจัดการด้วยกัน ฉันกำลังคิดในใจ สัตว์อสูรระดับต่ำ ส่วนใหญ่เป็นสัตว์ที่อยู่เป็นฝูง นี่ก็เป็นจุดประสงค์ของการตั้งค่าภารกิจ เพื่อให้ผู้เล่นใหม่สามารถเพิ่มระดับได้อย่างรวดเร็ว ก็แบบนี้ไม่ถึงสองชั่วโมง ระดับของฉันเพิ่มขึ้นอีกครั้งเป็นระดับสาม ฉันเข้าไปในภารกิจยังไม่ถึงสามชั่วโมง ระดับได้ทะลุขึ้นไปถึงระดับสาม คงไม่มีใครที่สามารถเร็วกว่าฉันได้ เมื่อระดับของฉันเพิ่มขึ้น ความสามารถของเผ่าแมลงในการควบคุมสัตว์อสูรก็เพิ่มขึ้นด้วย แม้แต่แมลงเต่าทองก็ยังไม่ได้ออกมา แค่พึ่งพาแมลงมีดและแมลงโล่เหล่านี้ ฉันสามารถกวาดล้างทุกอย่างในพื้นที่นี้ได้ นึกถึงตรงนี้ ฉันอดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมา ใครกล้าพูดว่าเผ่าแมลงอ่อนแอ และฉันกำลังเตรียมที่จะเข้าไปในพื้นที่ของสัตว์อสูรระดับสามต่อ ในขณะเดียวกัน อีกด้านหนึ่งเจ้าอู่กำลังค้นหาตัวตนของฉันในพื้นที่สัตว์อสูรระดับหนึ่ง กำลังค้นหาติดตามร่องรอยของฉัน แต่เขาค้นหามานานก็ไม่พบเงาของฉัน คนข้างๆไม่สามารถอดทนถามพี่ห้าของเขาได้ พี่อู่ ซูหมิงจะไม่ซ่อนตัวอยู่หรือ หรือว่าเขารู้ว่าคุณจะจัดการเขา จนกลัวไม่กล้าโผล่หน้าออกมา แค่เพียงแมลงไม่กี่ตัวของเขา เจอฉันที่เป็นเสือเขี้ยวซี่ก็ไม่พอจะอุดฟันแล้ว เขาพูดจบก็หันไปมุ่งมั่นในการกำจัดมอนสเตอร์ ตั้งใจจะใช้เวลาในการพัฒนาคะแนนของตัวเอง ขณะนี้นักเรียนเข้าสู่การทดสอบในแผนที่ภายในมาแล้วสามชั่วโมง อากาศนอกแผนที่ภายใน เริ่มรู้สึกอึดอัดขึ้นเรื่อยๆ ซูเทียนหูถามอาจารย์ใหญ่ด้วยความกระวนกระวาย เวลาก็ใกล้จะถึงแล้ว คะแนนส่งกลับมาแล้วหรือยัง ผู้อำนวยการพยักหน้า รีบโทรออก ผ่านไปไม่กี่นาที จอขนาดใหญ่เหนือศูนย์กลางการทดสอบค่อยๆสว่างขึ้น ชื่อและคะแนนต่างๆ ค่อยๆปรากฏขึ้นต่อหน้าทุกคน แต่เมื่อเห็นจอในทันที สีหน้าของซูเทียนหูทันใดนั้นแข็งค้าง อันดับหนึ่งซูหมิง คะแนน สองพัน หนึ่งร้อยเก้าสิบ อันดับสองซูอยู่หาน คะแนน หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ สายตาของผู้อำนวยการก็หยุดอยู่ที่ชื่อของฉัน สูงกว่าคะแนนของซูหมิงมากจริงๆ แต่ระบบนาฬิกาถูกตรวจสอบอย่างเข้มงวด ความเป็นไปได้ที่จะเกิดข้อผิดพลาดแทบจะเป็นศูนย์ ซูเทียนหูไม่อยากเชื่อ ส่ายหัว เขาจะสูงกว่าซูอยู่หานได้อย่างไร นี่ไม่ปกติอย่างแน่นอน แมลงจะเก่งกว่ามังกรได้อย่างไร ผู้อำนวยการยิ้ม ไม่ได้พูดอะไรมาก เพราะในบอผลลัพธ์สามารถบอกทุกอย่าง เข้าสู่บอผ่านไปเพียงหกชั่วโมง ขณะนี้ฉันได้ไปถึงระดับห้า ยืนอยู่ในพื้นที่ศูนย์กลางของบอกองทัพแมลงกวาดล้างทุกอย่าง พื้นที่ศูนย์กลาง ไม่มีใครอยู่ พื้นที่นี้เป็นของผู้เล่นระดับสูง แต่ตอนนี้มีแค่ฉันคนเดียวที่ฆ่าได้อย่างอิสระที่นี่ เมื่อแมลงเสือเข้าสู่การต่อสู้ คะแนนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว คะแนนการใช้จ่ายก็สะสมอย่างรวดเร็วถึง เจ็ดพันแปดร้อย คะแนน การฆ่ามอนสเตอร์จะได้รับคะแนนการใช้จ่าย เร็วกว่าการใช้เงินมาก ดังนั้น ฉันจึงเร่งความเร็วในการผลิตเผ่าแมลงโดยไม่ลังเล ในใจรู้สึกถึงความพอใจ แมลงเป็นอะไรไป แมลงของฉันมีมากขึ้น ก็ยังสามารถเป็นมังกรได้ และแบบนี้ผ่านไปอีกไม่กี่ชั่วโมง ทั้งพื้นที่ศูนย์กลาง ถูกฉันทำความสะอาดจนหมดจด ระดับของฉันก็ทะลุถึงระดับหก อย่างไรก็ตามเวลายังเหลืออีกสามชั่วโมง ฉันเริ่มรู้สึกหมดหนทาง เพราะไม่มีสัตว์อสูรระดับสูง จึงต้องกลับไปยังพื้นที่ของสัตว์อสูรระดับสาม แต่พอเพิ่งก้าวเข้าสู่เขตบลูสคิว เสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้นข้างหู ซูหมิงนายซ่อนตัวอยู่ที่นี่จริงๆ ทำให้ฉันต้องค้นหามานาน ฉันเคยบอกว่าจะสั่งสอนเธอ ไม่คิดเลยว่าเธอยังมีชีวิตอยู่ดี นี่มันทำให้ผิดหวังจริงๆ ไปให้ไกลฉันไม่มีเวลามาเล่นกับเธอ เธอนี่มันเหลือเชื่อจริงๆ แค่พวกแมลงของเธอก็กล้ามาท้าทายฉัน ทันใดนั้นเจ้าอู่ก็โบกมืออย่างแรง เสือเขี้ยวดาบคำรามเสียงดัง กระโจนเข้าหาฉัน ฉันตะโกนด้วยความโกรธ ในอีกวินาทีถัดมาแมลงอสูรนับร้อยก็พุ่งออกมา ผ่านไปเคียงข้างเสือเขี้ยวดาบ ในชั่วพริบตา เสือเขี้ยวดาบที่เคยคำราม ถูกแมลงหยกของฉันกัดกินจนหมดสิ้นในทันที เมื่อมันตกลงตรงหน้าฉัน ก็เหลือเพียงกระดูกเท่านั้น เจ้าอู่มองดูสัตว์หยกของตัวเองถูกฆ่าอย่างตะลึง ร่างกายของเขาชะงักไปในทันที ในขณะเดียวกันแมลงอสูรจำนวนมากก็ล้อมเขาไว้ เธอมีแมลงมากมายขนาดนี้ได้ยังไง เสียงของเจ้าอู่ด้วยความกลัว เขาไม่สามารถเข้าใจพลังของฉัน เพราะคนตายไม่จำเป็นต้องรู้เรื่องมากมายขนาดนี้